อย่างในส่วนของอย่างของแม่ธินะครับเนาะเปิ้นทำฟักทอง ภาคในเรื่องของภาคการเกษตรเปิ้นเคลื่อนมาสักระยะหนึ่งแล้ว เปิ้นจะเชื่อมเข้าสู่ระยะที่ 2 ก็คือเรื่องของการแปรรูป ก็จะเป็นน้ำมันฟักทอง เป็นขนม เป็นอย่างไปนี่คือในเรื่องของการแปรรูป และกรอบที่ 3 ที่สามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับชุมชน แล้วก็เกิดการรับรู้ให้กับนักท่องเที่ยวหรือคนในจังหวัดน่านเอง แล้วก็คนในต่างจังหวัดเองเนี่ยก็คือเรื่องของการท่องเที่ยวโดยชุมชนนะครับเนาะผมมองว่าทั้ง 3 กรอบเนี่ยเป็นหัวใจหลักของการที่เขาจะขับเคลื่อนคือประสบความสำเร็จในพื้นที่นะครับเนาะและเรามองว่าแหม3กรอบแล้วเนี่ยปัจจัยสำคัญก็คือเรื่องของต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำนะครับเนาะต้นน้ำเป็นในเรื่องของแหล่งที่มาของวัตถุดิบมาจากที่ไหน ทุนมาจากแหล่งใดแรงงานมาจากที่ไหน กระบวนการทุกอย่างเนี่ยมันคือกระบวนการของธุรกิจธุรกิจหนึ่งในเรื่องของต้นน้ำในเรื่องของกลางน้ำเนี่ยเรามองในเรื่องของกระบวนการการจัดการการแปรรูป เพื่อก่อให้เกิดสินค้าหรือการบริการนะครับในส่วนนี้ในส่วนของการแปรรูป และในส่วนของที่ 3 ก็คือชัดเจนในเรื่องของปลายน้ำมองในเรื่องของการตลาดนั่นเองครับเรามองว่าทั้ง 3 อย่างที่เราทำทั้งหมดเนี่ย เรามองถึงว่าการตลาดเป็นจะได้พ่อง ส่วนใหญ่ คนเฮาเนี่ยจะใจในเรื่องของการผลิตนำการตลาด ซึ่งในเมื่อเฮาผลิตมาแล้วเนี่ยเฮามองว่าเฮ้ยแล้วทีเนี้ยเฮาจะหาการตลาดที่ไหนพ่อง เหมือนครับเฮามองย้อนเพราะว่าเฮาลองพอในเรื่องของว่าที่ไหนพอที่จะเชื่อมในเรื่องของปลายน้ำได้พ่องเฮานำการตลาดนำการผลิต ในเมื่อผลผลิตออกมาแล้วเฮามีตลาดที่ชัดเจนแล้วเฮาก็มีแหล่งที่จะขายที่ชัดเจนขึ้นนะครับเนาะทั้งหมด 3 กรอบไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเกษตร แปรรูป ท่องเที่ยว แล้วก็มีเรื่องของต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำมันจะคือหนึ่งผลิตภัณฑ์ของชุมชน ในสไลด์ต่อไปเนี่ยผมจะยกเคสตัวอย่างของโครงการฟื้นฟูผู้ประสบภัยดินโคลนถล่มและพัฒนาคุณภาพชีวิตชุมชนบ้านห้วยคาบตีตำบลบ่อเกลือเหนืออำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่านนะครับเนาะทุกคนจะได้รู้ว่าเมื่อปี61ที่ผ่านมานะครับเนาะ จังหวัดน่านจะโด่งดังมากเลยว่าอำเภอบ่อเกลือฝนตกตลอดทั้งเดือน2เดือนเลยทำให้ดินที่อุ้มน้ำเนี่ยมันสไลด์ลงมา และเป็นที่น่าเสียใจมากครับ ในหมู่บ้านเกิด ดินโคลนถล่มทับบ้านเสียหายไปจำนวน 6 หลัง และเป็นที่น่าเสียใจมากคนในชุมชนเฮาเนี่ยเสียชีวิตจำนวนทั้งหมด 8 ราย นะครับ นี่เป็นสิ่งที่น่าเสียใจมาก เป็นข่าวดังมากนะครับ และหลังจากที่ชุมชนเนี่ยได้เกิดปัญหาเรื่องของดินโคลนถล่มฝันร้าย กลายเป็นดี ชุมชนเกิดการระเบิดออกจากตัวเอง พร้อมที่จะพัฒนา ชุมชนได้ไทยเบฟเนี่ยเข้าไปสนับสนุนในเรื่องของการสร้างบ้านมั่นคงชนบทร่วมกับตังสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนนะครับเนาะสร้างบ้านให้กับหมู่พี่น้องตีดินโคลนถล่มจำนวนทั้งหมด 75 หลังด้วยกัน นะครับเนาะเป็นเงินพอสมควรหนึ่งนะครับหลังจากตีชุมชนเนี่ยมีทุนชีวิตที่ดีขึ้น นะครับมีทุนชีวิตที่ดีขึ้นตอนนี้บ้านเฮาได้ทำการสร้างเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหมือนที่ทุกท่านหันนะครับจำนวนทั้งหมด60หลังนะครับเนาะ ตอนเนี้ยในเมื่อทุนชุมชนตีมีดีอยู่แล้วเราลองมานั่งวางแผนกันว่านอกจากตีเขาจะฮื้อบ้านให้กับชุมชนแล้วเนี่ยชุมชนมีอย่างดีพ่องอาชีพหลักของชุมชนก็คือเรื่องของการทำกาแฟครับ ทุกๆท่านก็จะมองในส่วนของรอบข้างของตัวเองว่า เราลองมองนะฮะลองนั่งจินตนาการในส่วนของรอบข้างของตัวเองว่าบ้านของตัวเองที่มีอยู่บ่ว่าจะเป็นในส่วนของพืชเองต่างๆใบมะม่วง
สมาร์ทนะคะขอผ่านไปหน่อย
ใบซัก
บ่เป็นหยังเจ้าสมาร์ท
ใบมะขาม ทุกอย่างสามารถเอามาย้อมผ้าได้ก่อน
สมาร์ทนะคะ
ถ้าย้อมผ้าได้เสร็จปุ๊บเขาจะเป็นแห่งหนึ่งผลิตภัณฑ์ มีอย่างของก็ติเป็นสินค้าเกษตรจะเชื่อมโยงเข้าสู่การแปรรูปเพื่อเตรียมความพร้อมในเรื่องของการทำท่องเที่ยวชุมชนในอนาคตได้ก่ออันนี้คือเป็นหัวใจหลักของการทำงานนะครับเนาะ
มานะคะ
แล้วผมมองว่าในเมื่อชุมชนได้บ้านไปที่เรียบร้อยเขาจะมีการแบ่งโซนเป็นคุ้มเพื่อเตรียมเข้าสู่ในเรื่องของการท่องเที่ยวในชุมชนนะครับเนาะแต่ละคุ้มเนี่ยเขาก็จะมีหน้าที่หลักของเขาก็คือเรื่องของอย่างแต่ละซุ้มเนี่ยเขาก็จะทำเรื่องของทานไบโอชาเองทำเรื่องของก้อนเฮ็ดเองอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของชุมชนจัดการตนเองนะครับเนาะเขาก็จะแบ่งหน้าที่กันไป แล้วมองว่าเขาได้นำเรื่องของ CBMC เข้ามาใช้ใน ชุมชนของเขาเนี่ยในเรื่องของอาชีพหลักเนี่ยเขาก็ต้องทำ SWOT ออกมาก่อนทุกคนจะรู้จักเรื่องของ SWOT อยู่แล้วมีใครบ่รู้จัก SWOT ผมครับ มีครับแสดงว่าทุกคนรู้จัก SWOT เป็นอย่างดีเขาได้ SWOT ออกมาแล้วและที่เขาได้มองถึงว่า ชุมชนที่บ้านห้วยขาบเนี่ย มี อาชีพหลักก็คือเรื่องของการทำกาแฟจำนวน130ไร่เลยเขาได้นำกาแฟที่เป็นเอกลักษณ์ของชุมชนเนี่ย เอกลักษณ์กาแฟของชุมชนนี่ก็คือเรื่องของ บ่ใส่สารเคมี นะครับเนาะเขาก็เลยดึง story เรื่องของการแปรรูปของกาแฟที่บ่ใส่สารเคมีตัวเนี้ยเข้ามาเชื่อมในเรื่องของการตลาดเพื่อสร้าง story และก็สร้างจุดขายให้กับผลิตภัณฑ์ นะครับเนาะแล้วเขามองถึงสภาพปัญหาก่อนว่าสภาพปัญหาที่ชุมชนมีอยู่ที่เกิดขึ้นเนี่ยอันนี้ก็คือมาจาก SWOT นั่นเองนะครับเนาะ แล้วทีนี้หลังจากตี SWOT ได้แล้วเขาจะทำในเรื่องของแผนพัฒนาคุณภาพชีวิต เขาวางเลยครับเขาจะทำในเรื่องของอย่างป้องกันส่งเสริมยกระดับเศรษฐกิจชุมชน ทำในเรื่องของการส่งเสริมเศรษฐกิจพอเพียงการอนุรักษ์สืบสานวิถีชีวิตชนเผ่าลัวนะครับเนาะการพัฒนาการท่องเที่ยวในชุมชนทุกสิ่งทุกอย่างเขาทำผ่านแผน BMC CBMC เดี๋ยวทุกท่านช่วงบ่ายจะได้เรียนกับอาจารย์วิไลพรอาจารย์แมมนะครับเนาะ ซึ่งเครื่องมือตัวนี้เป็นเครื่องมือที่สำคัญมากในการที่จะพาเฮานำไปสู่ความสำเร็จนะครับเนาะ หลังจากที่เรามองว่าเรามีแผนตีดีแล้ว โครงสร้างของกลุ่มเป็นสิ่งสำคัญเช่นเดียวกัน ในเมื่อเรามีสิ่งที่ดีอยู่แล้ว การบริหารจัดการกลุ่มเป็นสิ่งที่ดีเราได้มีการวางแผนกลุ่มให้ชัดเจนในเรื่องของประธาน รองประธานเองคณะกรรมการเลขานุการเหรัญญิกและก็ประชาสัมพันธ์ ทุกสิ่งทุกอย่างทำภายใต้ของชุมชนทั้งหมด คือกลุ่มสุดท้ายนะครับเนาะ จุดเด่นของเฮาในเมื่อเฮามีผลิตภัณฑ์ชุมชนหนึ่งผลิตภัณฑ์เฮาต้องมองหาในเรื่องของจุดเด่นของผลิตภัณฑ์นะครับ ซึ่งกาแฟของเฮามองแล้วว่าเฮ้ยกาแฟของเฮาปลูกบนพื้นที่สูง 1,200 ถึง 1,500 เลยนะ นี่คือจุดเด่นของเฮา เฮามองว่ากาแฟของเฮาเป็นสายพันธุ์อาราบิกาคาติมอ80เฮ้ยมาจากเชียงใหม่นะครับ แล้วก็มีจาวาคาติมอพ่อง และ process สำคัญของเฮาก็คือเรื่องของ process คือกระบวนการการผลิตกาแฟของเฮาเนี่ยเป็น honey process นะ honey process ก็คือเรื่องของการสีกาแฟเขาจะมีทั้งหมด 3 แบบด้วยกันนะครับเนาะจะมี dry wet แล้วก็ honey นะครับ wet ก็คือการสีเมล็ดสีใครเคยเห็นเมล็ดเชอร์รี่สีแดงๆของครับ มีครับเคยเห็นเนาะ ใช่ครับ เมล็ดเชอร์รี่สีแดงอ่ะถ้าเขาบีบออกมาแล้วนะมันจะมีความหวานอยู่นะครับ ซึ่งบ้านห้วยหาบของเขาเนี่ยก็เลยตั้ง story ขึ้นมาทำ story ขึ้นมา story หนึ่งก็คือเขาจะสีกาแฟด้วยตีเขาบ่ล้างเมือกออกครับเขาจะปล่อยให้ความหวานของเมือกตรงนั้นนะมันค่อยๆซึมลงไปในเมล็ด เมล็ดกาแฟของเขาก็เลยจะมีความหวานและก็มีรสชาติที่กลมกล่อม อันนี้คือการสร้าง story ให้กับสินค้าชนิดหนึ่งที่ทำให้ผู้บริโภคหันมาตีจะดึงดูดความสนใจ แล้วก็เป็นการสร้างการตลาด แล้วก็เป็นการ PR ให้ได้อย่างหนึ่งนั่นเองนะครับ นอกจากนี้เราได้รับความร่วมมือจากวิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์ในเรื่องของการรับรองมาตรฐาน SDGTGS นะครับนอกจากน้องเหมือนครับครับ เรื่องของการรับรองมาตรฐานเป็นสิ่งสำคัญมาก ในเรื่องของการ สร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภค มาตรฐานทุกมาตรฐานเนี่ยทุกคนจะมองว่าเฮ้ยเขาไปซื้อผลิตภัณฑ์หนึ่งโดยที่บ่มีอย.เลยเขาจะรู้สึกกินรู้สึกว่า มันบ่ปลอดภัยอ่ะ เหมือนฮะทั้งที่สินค้านั้นก็อาจจะปลอดภัยมี story ดีๆคนเขาทำจริง ในการสร้าง story ให้กับหนึ่งผลิตภัณฑ์ เป็นสิ่งที่ดี แต่แหมสิ่งที่ดีแหมอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการรับรองมาตรฐาน ถ้าทุกคนมีการรับรองมาตรฐานที่ดีแล้วเนี่ยสินค้าเขาสามารถที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มขึ้นได้พอสมควรเช่นเดียวกันนะครับ เขาได้ลงไปทำในเรื่องของกระบวนการทุกอย่างในการที่จะเป็นหนึ่งผลิตภัณฑ์เขาได้ลงไปสอนในเรื่องของบ่ว่าจะเป็นในเรื่องของการคั่วหาจุดเด่นการทดสอบรสชาติ ทุกท่านจะมองว่าเฮ้ยเขามีดีอยู่อย่างหนึ่งเขาลองหยิบสิ่งที่มีดีอยู่ข้างๆสมมติว่าบ้านเขาปลูกกาแฟสักต้นหนึ่งเขาเคยหยิบกาแฟตัวนั้นขึ้นมาลองบดมากินเองก็บางชาวบ้านผมบอกว่าผมถามชาวบ้านว่าชาวบ้านเคยลองกินกาแฟของชาวบ้านเองก็ว่ารสกาแฟของชาวบ้านน่ะมีรสชาติจะได้พองชาวบ้านบอกบ่เคยกิน ผมบ่มีเครื่องคั่วครับ ผมบ่มีเครื่องชงครับ ผมคือชาวบ้านเขาคั่วกระทะ กระทะเต๋านี่นะครับ ลองมาคั่วผ่อก่อน คั่วในลองผ่อดูใน YouTube ครับ ลองคั่วผ่อก่อนแล้วก็หื้อชาวบ้านเขาได้ลองชิมดูก่อน บ่ใจ้ว่าเฮามาเกิดจากการทำกาแฟ แล้วเฮาสามารถที่จะทำได้เลยนี่บ่ใจ้นะครับ เฮาหาสิ่งที่มีอยู่รอบข้างของเฮาเนี่ยลองมาประยุกต์ใจ๊กับเฮาก่อน ผมบ่มีเครื่องคั่วครับ แต่ผมเอามาคั่วกับกระทะ แล้วคั่วกับเตาแก๊สกับเตาไฟ คือมันได้สีที่เข้ม และยังจะได้ครับเฮาบ่มีเครื่องบดครกตำครับ เอาครกมาตำแต๊นะครับเฮาบ่มีเครื่องบดครับเฮาลองมาครกมาตำให้ละเอียดที่สุดแล้วเฮาก็เอามากรอง แล้วก็ลองมาชิมรสชาติก่อนเบื้องต้นเฮ้ยรสชาติมีรสชาติดีเหมือนกับกาแฟที่เฮากิน ตามร้านเลย นี่เป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ชุมชนเขารู้สึกว่า รสชาติที่เขาเคยชิมรสชาติแรกที่บ่ผ่านกระบวนการที่ ได้มาตรฐานเลย มันต้องคั่วโรงงาน มันต้องบดเครื่องบดแต่ชุมชนได้ทำการในเรื่องของการคั่วกระทะก่อน แล้วก็เอาครกมาตำก่อน นี่คือกลิ่นอายของชุมชน ทุกคนสามารถเอาแรงบันดาลใจตรงนี้เข้ามาทำกับตัวเองได้ โดยการใช้สิ่งที่มีอยู่ในรอบข้างของตัวเองเนี่ยมาประยุกต์ใช้กับของตัวเองก่อนนะครับเนาะ เรื่องของการเก็บการดูแลรักษาในเรื่องของต้นน้ำก็เป็นสิ่งสำคัญ ในการเราจะทำผลิตภัณฑ์ต้นผลิตภัณฑ์หนึ่งในการทำเรื่องของคุณภาพเนี่ยเราต้องมองในเรื่องของต้นน้ำตัวถ้าต้นน้ำมีต้นน้ำที่ดีแล้วในเรื่องของการดูแลรักษาเก็บเมล็ดแล้วเนี่ยการคัดเมล็ดตีฮื้อได้คุณภาพแล้วเนี่ยมันจะเชื่อมโยงเข้าสู่ความการสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคได้ในอนาคตนะครับเนาะเรื่องของโรงตากตัวนะครับ ก่อนที่เขาจะคั่วเนี่ยเขาได้มีการ cupping รสชาติ อันนี้คือเป็นเข้าสู่ในเรื่องของระบบแบบเขาทำมาสักพักหลังจากที่เขาได้คั่ว กับกระทะแล้วก็ตำกับครกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะตอนนี้เขาก็เข้าสู่ในเรื่องของเป็น กึ่งอุตสาหกรรมละ เขาได้นำกาแฟของเขาเนี่ยลองไปให้ Q Grader หรือชมรมกาแฟน่านเอง ชมรมกาแฟไทยเองเนี่ยเข้ามาเชื่อมโยงในเรื่องของการ cupping ในการทดสอบรสชาติกาแฟของเขาก่อนว่า ในการที่เขาจะหลังจากที่เขาทำแบบบ้านๆเองเลยเนี่ยรสชาติกาแฟเขาเป็นแบบใดและหลังจากที่เขาทำแบบถูกต้องครบกระบวนการทำแบบสีถูกต้องการตากถูกต้องการคั่วถูกต้องการบดถูกต้องแล้วเนี่ยรสชาติที่แท้จริงของเขากาแฟของเขาเนี่ยจะออกมาได้ชนะแดอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญในการหาจุดเด่นของผลิตภัณฑ์นั่นเองครับ
สมาร์ทเจ้า
เนี่ยครับหัวใจหลักสำคัญ
สมาร์ทค่ะ
ของการทำผลิตภัณฑ์ ก็คือเรื่องของการออกแบบผลิตภัณฑ์ การออกแบบผลิตภัณฑ์เป็นหัวใจหลักของผลิตภัณฑ์นะฮะ สิ่งแรกที่เขา มองหาในเรื่องของผลิตภัณฑ์เขาไปห้างลานะครับเขาอยากจะมองว่าครีมทาผิวทั้ง3อย่างเหมือนกันหมดเลย สิ่งแรกที่เขามองก็คือเรื่องของรูปลักษณ์ของผลิตภัณฑ์ เฮ้ยผลิตภัณฑ์นี้สวยถึงหยิบมาก่อนอย่างแรก ในส่วนของซอรี่เนี่ยผมจะยกตัวอย่างของกาแฟซอรี่ของห้วยขาบนะครับเนาะทุกคนจะมองเขาว่าผมทำไมถึงใช้คำว่าลัวคอฟฟี่ลัวคอฟฟี่เป็นหนึ่งแห่งชาติพันธุ์ของชาวจังหวัดน่านและซึ่งบนดอยห้วยขาบเนี่ยเขาเป็นชาติพันธุ์ลัวผมก็เลยหยิบคำว่าลัวคอฟฟี่ขึ้นมาตรงตัวเลยก็คือเรื่องของชาวลัวเป็นคนทำกาแฟ แล้วก็กาแฟมาจากชาวลัวะ ทุกคนจะมองเห็นเลยว่าเฮ้ยแล้วโลโก้เหรอครับน้องเท่โลโก้นี่เกิดมาได้จะได เขามองถึงว่าในคนในชุมชนเนี่ยผมก็กึ๊ดกับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ครับผู้ใหญ่อยากได้โลโก้เป็นอะหยังครับ ผู้ใหญ่มีอะหยังตีโดดเด่นในชุมชนก็ครับผู้ใหญ่ก็มองบ่ออกแต่ผมเหลือบไปเห็นอย่างหนึ่งก็คือผมจะเห็นตะแหลวตีทุกบ้านมีเหมือนกันหมดเลย หมดเลยตีแขวนอยู่หน้าบ้าน นะครับเนาะ เจ้าบ้านเปิดจักสานเองผมก็เลยถามว่าเฮ้ยแม่ครับ ตอนนี้เปิดห้องว่าอย่างครับเปิดห้องว่าตะแหลวตะแหลวเปิดเอาไว้อย่างครับความเชื่อของคนในชุมชนเปิดมองว่าป้องกันเรื่องของภูตผีปีศาจ ป้องกันว่าให้ภูตผีปีศาจเข้ามาในบ้านผมก็เลยหยิบ story ตรงนี้ขึ้นมาสร้างเป็น โลโก้ของกาแฟเลยก็คือเรื่องของ การเริ่มต้นในเรื่องของการทำกาแฟ โดยใจตะแหลวเป็นจุดขายก็คือการเริ่มต้นในการทำกาแฟเพื่อป้องกันสิ่งบ่ดีและก็นำพาแต่สิ่งดีๆเข้ามาให้กับชุมชนในการเริ่มต้นในเรื่องของการทำกาแฟ นะครับแล้วก็สีเรื่องของตะแหลวเนี่ยผมได้ใส่ในเรื่องของสีแดงกับสีดำไปซึ่งเป็นสีของประจำชาติพันธุ์ของเปิ้น นะครับเนาะแล้วก็จะมีเรื่อง story ว่าเป็นอาราบิก้าเจเดแล้วก็ organic coffee แล้วก็จุดเด่นของเขาเลยก็คือทุกคนจะเลือกไปเห็นเมล็ดกาแฟที่อยู่ข้างๆของตะแหลวนะครับเนาะเขาคือ story ตรงนี้ว่า กาแฟเนี่ยมาจากแหล่งเดียวก็คือ single original ก็คือกาแฟเนี่ยไม่ได้เอาจากดอยอื่นมาผสมเลยกาแฟเอามาจากตีห้วยขาบเดียวทุกคนจะเห็นว่าองค์ประกอบทั้งหมดของโลโก้และก็สุดท้ายตรงนี้ครับมันจะมีรูปภูเขาอยู่ด้านล่างก็บ่งบอกถึงกาแฟของเขาเนี่ยมาจากกลางหุบเขามาจากดอยของบ่อเกลือ แสดงว่าในการที่เขาจะขายกาแฟเขาขาย story ทุกคนเขาจะบ่รู้จักกาแฟของลัวะหรือกาแฟจากห้วยขาบเลยถ้าเขาได้อธิบายว่าเฮ้ยกาแฟเนี่ยเขามี story ดีๆมาจะได้หนาโลโก้ในกว่าเขาจะได้ออกมาหนาทุกคนบางคนเขาอาจจะไม่ได้ซื้อจากผลิตภัณฑ์เขาอาจจะซื้อจาก story ที่เขาถูกสร้างขึ้นมาอันนี้เป็นแหมหนึ่งหัวใจหลักสำคัญในเรื่องของการออกแบบ packaging นั่นเองครับ ในเมื่อทุกอย่างได้ถูกหล่อหลอมออกมาแล้วเขาก็ได้ถูกเป็นในเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่อยู่เบื้องหน้าของทุกท่านเขาก็ได้มองว่าเฮ้ยสีดำหรือว่าสีแดงซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของชุมชนเนี่ยเขาได้ดึงมา เป็นจุดขายให้กับชุมชนของเขานั่นเองครับ หลังจากที่เขาได้กาแฟแหมอย่างหนึ่งการต่อยอดบ่มีที่สิ้นสุดในสำหรับผมครับผมมองว่าในเมื่อจากเขาจะทำในเรื่องของกาแฟขายเป็นเมล็ดคั่วแล้วเนี่ย ชุมชนจะต้องก้าวต่อไปข้างหน้าด้วยการต่อยอดผมมองว่านอกจากที่ชุมชนจะทำเป็นกาแฟเมล็ดอย่างเดียวผมได้ทำเป็น กาแฟดริป ไว้สำหรับคือกับคนตีสนใจเกี่ยวกับเรื่องของกาแฟแล้วผมมีเครื่อง บดเครื่องชงอย่างเงี้ยครับเขาได้ทำเป็นกาแฟดริปก็คือกะแล้วก็กดน้ำร้อนใส่ลงไปได้เลยอันนี้ก็คือการต่อยอดจากผลิตภัณฑ์เดิม นอกจากนั้นเราได้มองว่าทุกๆปีผมถามว่า เจ้าบ้านครับดอกกาแฟ ผมเห็นผมเดินเข้าไป ในสวนกาแฟ รอบๆข้างของผมทำไมมีผึ้งเยอะมาก แล้วผึ้งทำไมต้องไปตอมตี้ดอกกาแฟ มันคือหนึ่งคือการผสมเกสร และทีนี้ เกสรตัวนั้นครับ มันมีความหวานของมันอยู่ ผมได้เด็ดดอกกาแฟประมาณสักกำมือหนึ่งไปตาก ไปตากเสร็จปุ๊บ ปล่อยให้มันแห้งครับ ปล่อยให้มันแห้งแล้วผมก็ลองไปก๊วนน้ำร้อนใส่ รสชาติตี้ออกมามันก็เฟื่อนหน้อยครับ มันเฟื่อนหน้อย แต่ทีนี้ผมลองไปอ่านกระบวนการผ่านการศึกษาจากหลายๆตี้ เขาว่ามันต้องไปคั่วกับกระทะก่อน